สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ก่อน สวัสดีค่ะ ตื่นเช้ามาแต่งตัวแล้วค่ะ ไหนเจ้าขาว เจ้าขาวอยู่ไหน เอาใส่ถุงเท้าก่อน ใส่ดีๆค่ะ คนสวยของแม่ ดึงขึ้นไป ว่ามันยังดอกจ้าพี่น้องสิทายอันนี้ให้เบิ้งนี่ ลุงกินน้ำ เห็นบ่จ้าพี่น้อง ลุงกินน้ำ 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 สวยมาก ฝนกำลังตกแล้วจ้าพี่น้องนะสวย สวยมาก ลุงมีกี่สีเนาะ มีจักสีนี่ สีอย่างเนี้ยคล้ายๆสีชมพู สีม่วง สีน้ำฟ้า สีเหมือนสีเขียว สีเหลือง สีส้ม สีแดง โอ้ย มีครบทุกสีจ้ะ สวยบ่พี่น้อง สวยบ่ แดด ฝนตกแดดออกแล้วจ้ะ เห็นบ่แดด ถ่ายให้เบิ่งต่ำๆเลย ฝนตกแดดออก ได้ยินเสียงฝนบ่พี่น้อง เม็ดใหญ่คือหยังนี่
Just ehdin tulla ennen kuin alkoi sataa.
ฮะ
Just ehdin tulla kotiin ennen kuin alkoi sataa.
ฝนตก สวนก็สิเป็นลักษณะนี้ละสวน <laughs> เก็บไปแล้วจ้ะพี่น้อง เหลือแต่กะหล่ำ กะหล่ำกำลังห่อ นอกนั้นก็หมดแล้ว หอมป้อมผักชีก็ได้ ผักบุ้งขึ้นบ่ได้กินดอก เบิ่งทรงมันหนาว มันเปียกลูกไม่ต้องออกมาค่ะ ให้ดูรุ้งตอนเช้าๆจ้า ตอน 3 โมงเช้า 8 โมงเช้ากว่า เกือบ 3 โมงจ้า ฝนก็ตกแดดก็ออก บู๊ย จะเอาอะไรดีวะ ชีวิตเนี้ย เบิ่งพี่น้องอยากโซ่สลัดพันธุ์นี่นะจ๊ะ สลัดพันธุ์นี่นี่ เด็ดแต่ใบเบิ่งดู จากต้นต่ำๆ จากต้นต่ำๆ เก็บกินแต่ใบขึ้นมา อ่อนแล้วจ้ะ อ่อน กรอบ กินแต่ใบอะจ้ะ บ่หักต้นมันก็เลยขึ้นมางามงาม บ้านต้นไม้ประดับ ชื่ออะไรเนี่ย ชื่ออะไร ซื้อให้ใหม่เมื่อวานนี้เอง ชื่ออะไร ชื่อพี่ขาว ใช่เปล่า หรือชื่อดุกดิก ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
เนี่ย มีแต่นี่มี ชื่ออะไร
Sateenkaari.
ฮะ
เอ้ย โอ้
ชื่อลุง นั่นไง สเตฟ ไม่เอาสักทีชื่อนี่ ฝนก็ตก เข้าบ้าน จะได้ทำความสะอาดบ้านแล้ววันนี้ งามงามงามพี่น้องถ่ายให้เบิ่ง ตอนเช้าๆสวยบ่คะเริ่มจะจางแล้วเทิงกินน้ำพุ่นน่ะอุ้ยเบิ่งตรงนี้พี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ยอยากซูมให้เห็นเลยงาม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  งามหลายตรงนี้ ตรงมุมนี่โอ้ยพุ่นน่ะ โอ้ยสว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 ยมากรุ้ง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  รุ้ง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 อู้ยตรงนี้ลงมาสวยมากเลย ลงมากินน้ำ เป็นยาวทอดสะพานลงมาควรนะ ควรนะแล้วก็ทอดสะพานลงไปทางโน้น กินเท่าไหร่ก็ไม่พอตอนนี้ครับว่า เอาใส่ละลุงอ๋อ เป็นแผ่นเล็กซะ แผ่นเล็กซะ อ้าวมีหยังฝนตกไปไหนก็บ่ได้ เซ็งเป็ดเลย ดูการ์ตูนสาว เอาสาวมา ปั๊ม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 เอาซะมาเลย อันนี้ชนะเสื้อก็สวยเสื้อก็กระต่ายอันนี้ก็กระต่ายอุ้ยมีรูปเศรษฐีเหมือนกันเลยผูกโบเอาเดินเอากระต่ายเดิน เอาเดิน มาสวัสดีค่ะก่อน ค่ะ